พาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศงานลงทะเบียนประเทศกรีซนะคะ ในส่วนของงานเกษตรและงานฟาร์มนะคะ
คุณสุวิไลค่ะ
ก็พาชมกันนะคะ
สุวิไลอนันตภูมิ
วันนี้เรามายื่นเอกสารพร้อมสัมภาษณ์นะคะ ในการจัด
ไปสมัครเป็นผู้ชายนะคะ
ยื่นเข้าเอกสารแล้วก็ ดำเนินการนะคะ มาลงทะเบียนปุ๊บ เอกสารพร้อมแล้วก็จะจัดในการยื่นวีซ่าให้เลยนะคะ
คุณรอดดาวค่ะผู้ชายนะคะ ต่อไปเป็นผู้ชายคุณรอดดาวเชิญค่ะ
งานตรงนี้ไม่ต้องสอบไม่ต้องเรียนภาษาใดๆนะคะ เน้นเอกสารพร้อมแล้วก็มีประสบการณ์ในส่วนของงานเกษตรและงานฟาร์มนะคะ ที่นี่ก็คือบริษัทจัดหางานวินเพลสเมนต์นะคะ ในการจัดส่งบินของเราจะ ส่งในลายเส้นบริษัทจัดหางาน AK แกนเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีนะคะ แล้วก็ใครสนใจเพิ่มเติมก็สามารถ
คุณวุฒิชัยค่ะ
ทักแชทมาสอบถามลงทะเบียนงานนี้ได้เลยโควต้าจำนวนมากนะคะ รับทั้งชายแล้วก็หญิง แล้วก็คู่ผัวเมียนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ